ใช่
ภาพการจำลองเหตุการณ์ของของทางทีมคุณปานเทพอาจารย์ปานเทพแล้ว
เห็นเห็นค่ะ
เหมือนไหมเหมือนกับที่เราให้การไว้ไหม
เป็นการละครเกรดบีไหมคะ
ความบันเทิงมันมันเพิ่งเริ่มต้นผมว่าน้องเขาก็พูดไม่ผิดหรอก บางคนอาจจะคิดว่าการสูญเสียชีวิตหรือเหตุการณ์ที่สังคมมองอยู่เป็นความสนุก มันก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องจิตจิตของแต่ละคนที่คิด เขาบอกว่าให้ดูการจำลองตกเรือวันนี้เป็นความบันเทิงอย่าไปดูให้มันมีสาระ เห็นเห็นน้องเขาพูด ผมก็ว่าเออมันก็เป็นบันเทิงนะเหมือนละครหลังข่าวแล้วดูละครหลังข่าวฆาตกรรมซ่อนเงื่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูตอนจบ ของละคร ดูไปเรื่อยๆมันจะบันเทิงมากขึ้น
ทำไมเหรอคะ ถ้าความเห็นของแซนเกี่ยวกับการจำลองที่คุณจัดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับละครเกรดบีที่ดูแล้วก็ไม่ได้บันเทิงด้วยซ้ำ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แซนไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ซึ่งมันเป็นเรื่องของแซนนะคะ คุณอย่าลืม อย่าประดิษฐ์วาทกรรมสวยหรูเอาไว้หรอก คนแค่กลุ่มหนึ่งในโซเชียล ที่เขาเชื่อคุณเลยค่ะ
แซนวิศาพัชค่ะสุดทนโพสต์เดือดนะคะเหตุการณ์จำลองแตงโมตกเรือเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบสร้างกระแสด้วยวิธีตลาดล่างค่ะ จากกรณีที่หลายคนค่ะตั้งข้อสงสัยถึงการเสียชีวิตของอดีตนางเอกสาวนะคะแตงโมนิดาที่ไปดินเนอร์กับเพื่อนแต่สุดท้ายเสียชีวิตโดยเหล่าเพื่อนๆบนเรือสปีดโบ๊ทที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเป็นอุบัติเหตุจากการที่เธอไปฉี่ท้ายเรืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีค่ะว่าแม้คดีนี้จะผ่านมาเกือบสามปีแล้วแต่สังคมก็ยังคาใจรวมไปถึงยังมีผู้ใหญ่อีกหลายๆคนค่ะก็เช่นกันที่คาใจเรื่องนี้จนนำมาสู่การอยากรื้อคดีค่ะและวิเคราะห์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะมีการเปิดหลักฐานใหม่และตั้งข้อสงสัยในพิรุธที่เกิดขึ้นในคดีนี้อย่างมากมายค่ะจนกระทั่งทำให้เมื่อวานนี้ค่ะสิบหกมกราคมนะคะมีเหตุการณ์จำลองแตงโมตกเรือโดยมีสาวๆ MissGrand ค่ะแต่งชุดเป็นแตงโมเพื่อทดลองการฉี่และตกท้ายเรือโดยอาสาสมัครนะคะจะได้รับการคัดเลือกจากอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิตประกอบไปด้วยฟ้าบาร์บี้ MissGrand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า ปอยเฌอลิน MissGrand นครพนม สองพันยี่สิบห้า เฟิร์นหรือเฟรินวีริน MissGrand นครสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า นิวหยกสุพรรณิกา MissGrand ชุมพร สองพันยี่สิบห้า ครูลิต้าวีรินดา ครูสอนดำน้ำนางเงือก และหนูวันกัลยาวัน MissGrand ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบห้า ที่แสดงเป็นแซนค่ะ โดยมีบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะ บอสแห่งเวที MissGrand ได้ร่วมลงเรือไปพิสูจน์ด้วยก่อนเริ่มเหตุการณ์จำลองทุกรอบค่ะ นักแสดงทุกคนนะคะได้ไหว้ขอขมาพระแม่คงคาก่อนการจำลองเหตุการณ์นะคะ ทุกครั้งค่ะ รอบที่หนึ่งถึงสี่นะคะ ทุกคนสวมใส่เสื้อชูชีพ นั่งอยู่บริเวณท้ายเรือกับหนูวันค่ะ ที่แสดงเป็นแซน โดยมีคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะ เจ้าของเวที MissGrand และอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ วิ่งเรือไปถึงบริเวณสะพานพระรามเจ็ด ก่อนที่จะวนเรือกลับมาใช้ความเร็วเรืออยู่ที่แปดน็อตหรือประมาณ สิบสี่จุดแปดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีการจำลองเหตุการณ์ที่แตงโมนะคะจับขาแซนไว้บริเวณท้ายเรือก่อนที่จะตกนะคะจากเรือค่ะบริเวณหน้าท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะโดยที่ไม่มีการถูกใบพัดเรือบาดขาหรือได้รับอาการบาดเจ็บใดๆสักรอบค่ะท่านผู้ชมท่ามกลางความดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดจากทีมกู้ภัยใช้เวลาในการทดลองประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะในการจำลองรอบที่สี่นะคะนิวหยกค่ะได้ตกจากเรือก่อนถึงจุดที่ซักซ้อมซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะลื่นท่ามกลางเสียงของชาวบ้านที่บอกว่ายิ่งมีความเป็นไปได้น้อยมากที่แตงโมจะนั่งฉี่อยู่บริเวณท้ายเรือเสียชีวิตจริงๆเพราะว่าบริเวณท้ายเรือมีความลื่นและแตงโมคงไม่กล้าไปนั่งฉี่ท้ายเรือในเวลานั้นส่วนการจำลองรอบที่ห้าและรอบที่หกค่ะหนูวันนะคะที่แสดงเป็นแซนทุกรอบรอบนี้มาเป็นแตงโมซึ่งก่อนการจำลองเหตุการณ์หนูวันกับครูลิต้าได้มีการเปิดใจบนเรือสปีดโบ๊ทว่าทั้งสองคนนะคะขอไม่สวมใส่เสื้อชูชีพเพราะมั่นใจว่าว่ายน้ำแข็งและมั่นใจในทีมกู้ภัยโดยให้เหตุผลว่าที่ไม่สวมเสื้อชูชีพเป็นเพราะว่าต้องการจำลองเหตุการณ์จริงขณะเกิดเหตุและการที่ไม่สวมเสื้อชูชีพเวลาตกลงไปจะถูกใบพัดเรือดูดเข้าไปตามที่คนบนเรือกล่าวอ้างจริงหรือไม่ซึ่งจากการจำลองพบว่าทั้งสองคนปลอดภัยดีค่ะท่านผู้ชมส่วนการจำลองรอบที่เจ็ดนะคะอาจารย์ปานเทพได้เปิดเผยก่อนการจำลองเหตุการณ์ว่านายแพทย์ธวัชชัยจะจำลองเป็นคนสุดท้ายโดยที่ไม่สวมใส่เสื้อชูชีพพร้อมกับถามสื่อมวลชนที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการตกและนั่งบริเวณท้ายเรือโดยเฉพาะแซนที่บอกว่าลักษณะการนั่งก่อนตกนั้นไม่ใช่แบบที่ซักซ้อมไว้เมื่อวานจึงอยากจะถามแซนว่ายืนอย่างไรทำแบบไหนหรือแซนอยากจะมาจำลองเหตุการณ์ด้วยตัวเองด้านคุณหมอธวัชชัยได้กล่าวว่าอยากท้าพิสูจน์ให้แซนมาจำลองเหตุการณ์นี้ถ้าเป็นไปได้ให้อยู่ในอาการมึนเมาสุรามาด้วยก็ดีแล้วก็มาตอบคำถามด้วยว่าสรุปวันนั้นใส่รองเท้าแตะหรือไม่แล้วรองเท้าไปอยู่ในถุงพบศพได้อย่างไรสำหรับเหตุการณ์จำลองทั้งเจ็ดรอบในครั้งนี้พบว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดทุกคนปลอดภัยดีหลังจากนี้นะคะจะให้นักแสดงทุกคนไปพักผ่อนเปลี่ยนชุดก่อนที่จะมีการแถลงข่าวและเสวนาสรุปสาเหตุการเสียชีวิตโดยไฮไลท์ค่ะคุณอัจฉริยะนะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้เปิดเผยภาพของแซนนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือตามคำกล่าวอ้างของพนักงานสอบสวนที่ทำคดี ขณะที่ทางฝากฝั่งของปอและแซนค่ะ อดีตเพื่อนของแตงโมนะคะ แล้วก็เป็นคนบนเรือที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวโต้เช่นกัน โดยปอเผยว่าเห็นด้วยนะคะ ที่มีการจำลองเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุนี้ขึ้นมา เพื่อให้เกิดความชัดเจนและประชาชนจะได้เห็นภาพ ไม่ได้มาจากจินตนาการค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ ก็มองว่าเหตุการณ์จำลองที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ตรงกับลักษณะการตกเรือของแตงโมนิดาในช่วงเกิดเหตุตามที่แซนเคยให้ปากคำเอาไว้ เพราะว่าแซนนั้นได้ให้ปากคำชัดเจนว่าทันทีที่ตกจากเรือแตงโมได้เกาะท้ายเรือไว้ประมาณสิบวินาทีก่อนที่จะหลุดออกจากเรือไป ซึ่งไม่ใช่การตกเรือในลักษณะที่ดีดออกจากเรือตามที่กำลังจำลองเหตุการณ์กันอยู่ค่ะ ภายในวันเดียวกันนะคะ คุณแซนก็ยังได้มีการไปเปิดใจเพิ่มเติมในรายการเปิดปากกับภาคภูมิด้วย โดยเมื่อถูกถามว่าการจำลองที่เกิดขึ้นนั้นเหมือนกันกับเหตุการณ์จริงบนเรือหรือไม่แซนตอบทันทีนะคะว่าการละครเกรด บี ไหมคะ เพราะไม่ว่าจะการจำลองการตกเรือเขาบรรลุสักอย่างไหม มันต่างอะไรจากการที่เธอเคยบอกว่าเอาเงินไปละลายแม่น้ำเจ้าพระยาเล่น และยังมีบางช่วงบางตอนค่ะ ในท้ายๆรายการได้ฝากถึงบอสณวัฒน์นะคะ บอสใหญ่แห่งเวที MissGrand ว่าบอสมีจิตอาสาขนาดนี้เอาเวลา MissGrand เนี่ยมาเสียสละทำอะไรให้คนอื่น เอาไปปลูกฝัง social awareness ในองค์กรก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ call center
เห็นภาพการจำลองเหตุการณ์ของของทางทีมคุณปานเทพอาจารย์ปานเทพแล้ว
ได้ค่ะ เห็นเห็นค่ะ
เหมือนไหมเหมือนกับที่เราให้การไว้ไหม
เป็นการละครเกรด บี ไหมคะ อยากฝากถึงบอสนิดนึงอะค่ะว่า
บอสไหน
บอสมีบอสเดียวไหมคะในตอนเนี้ยอยากฝากบอสว่า
เออ
เอ่อบอสมีจิตอาสาขนาดเนี้ยเอาเวลาที่ MissGrand มา เสียสละทำอะไรให้คนอื่นเนี่ย เอาไปปลูกฝัง social awareness ในองค์กรก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ call center
โดยหลังจากที่แซนได้ฝากประโยคแซบถึงบอสณวัฒน์กลางรายการเปิดปากกับภาคภูมินะคะ ทางด้านบอสณวัฒน์เองก็ทราบเรื่องค่ะ โดยช่วงหนึ่งของไลฟ์ได้มีการพูดถึงเรื่องการทดลองสาธิตจำลองเหตุการณ์นะคะ ตกเรือของแตงโมนิดา และได้เปิดเผยว่าเรื่องที่แซนพูดเนี่ยได้เห็นแล้วค่ะ ที่บอกให้ผมนั้นดูแลองค์กรนางงามผมจะได้ไม่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกนั้นก็ขอบคุณในความห่วงใย แต่ผมดูแลแล้วในทุกรูปแบบตอนนี้คดีของชาลอตยึดเงินผู้ต้องหาได้แล้ว เจ็ดสิบ กว่าล้าน จับบัญชีม้าได้แล้ว จับคนที่ชาลอตโอนเงินให้ไปได้แล้วไปประชุมกับรัฐสภามาแล้ว ตอนนี้ก็เลยว่างค่ะ อยากจะให้ ดี เอส ไอ รับคดีของแตงโมไปทำเพิ่ม ส่วนเรื่องที่ถูกพาดพิงก็ไม่คิดที่จะฟ้อง แต่อยากจะนัดทานข้าวกับแซนมากกว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่แซนเป็นห่วง ผมดูแลองค์กรอยู่แล้ว แต่เวลาที่เหลือก็จะดูแลเรื่องอื่นผสมผสานกันไป ให้แซนได้พูดเยอะๆ น้องจะได้สบายใจ เพราะว่าผมเข้าใจว่าทำไมคนถึงอยากพูดแบบนี้ ทำไมถึงชอบจิกคน ทำไมถึงชอบเสียดสีคน เรามีหน้าที่ช่วยกันกระจายข่าว เพื่อผลักดันให้ ดี เอส ไอ รับเอาตรงๆก่อนที่จะมาทำเรื่องนี้ผมก็ต้องรู้อะไรมาบ้างถูกไหม ได้คุยส่วนตัวกันกับผู้ใหญ่กับคุณหมอกับอาจารย์กับคุณอัจฉริยะ ได้ดูภาพถ่ายภาพหลักฐานเล่มหนาบาดแผลน่ากลัวมาก เราเป็นบริษัทที่ทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเราเสียภาษีเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้ทุกอย่างในสังคมได้ อย่ามองว่าเราไปยุ่งเรื่องคนอื่น สัตว์สังคมอยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันบ้าง ไม่ใช่จะอยู่เพื่อตัวเราเองเพียงลำพัง คุณแซนว่าบอสก็ไม่เป็นไรครับยินดีอะไรที่เขาพูดแล้วเขาสบายใจก็ให้เขาพูดไป การกระทำของผมครั้งนี้ไม่ได้เจาะจงไปที่เขา เพราะเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้เป็นฆาตกรรมก็ไม่ได้มีคนแค่นี้ เขาบอกว่าให้ดูการจำลองตกเรือครั้งนี้เป็นความบันเทิงอย่าดูเป็นสาระ ผมก็ว่าเออมันเป็นความบันเทิงนะ ตามที่น้องบอกมันเหมือนฆาตกรรมซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวต้องรอดูตอนจบของละครดูไปเรื่อยๆ มันจะบันเทิงมากขึ้น ความบันเทิงมันเพิ่งเริ่มต้น น้องเขาก็พูดไม่ผิดหรอก เขาบอกว่าจะไปจำลองตกน้ำทำไมมันเสียเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่น มันไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากดูให้เป็นความบันเทิง ถูกแล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการสูญเสียชีวิตหรือเหตุการณ์ที่สังคมมองอยู่เป็นความสนุกมันก็ไม่ได้ผิด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตแต่ละคนที่คิด ถ้าเกิดว่าจะมองเรื่องนี้เป็นความบันเทิง ผมก็มองว่าเป็นละครหลังข่าวที่น่าชมจนจบ แตงโมน่าสงสารเพราะว่าน้องไม่มีใครไปด้วยแล้วน้องตายศพไม่สามารถพูดได้แต่เราจะหาวิธีอื่นให้คนอื่นเนี่ยมาพูดความจริงแทนศพให้ได้ เรื่องพิรุธมีทุกโมเมนต์เลยจะลบทำไมรูปคลิปแล้วทำไม จี พี เอส ของแตงโมต้องไปอยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์หลังตายแล้วทำไมเงียบกันไปตั้งสองวันทำไมกันทำไมถึงไม่โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งทำไมต้องไปนัดเจอพูดคุยอะไรกันทำไมต้องแวะปั๊มทำไมต้องเอาเรือไปล้างทำไมตอนที่ทดลองถึงไม่เอาเรือเหมือนกันเวลาที่เขาเอาการทดลองไปยื่นในคดีใช้เรือคนละรุ่นกันเรือเบิ่มเทิมเครื่องยนต์สองใบพัดมันคนละเรื่องกันเลยเป้าหมายของผมไม่ได้อยู่ที่น้องแต่อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายยังไม่ได้ปักใจเลยว่ามันเกิดจากคนบนเรือหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูเส้นเรื่องดูการทดลองก็ไม่น่าจะตกท้ายเรือตาย ต่อมาก็ท่านผู้ชมค่ะบอสณวัฒน์ก็ได้มีการอัพสตอรี่ ไอ จี ด้วยนะคะโดยการลงภาพของแซนพร้อมกับระบุข้อความว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำแล้วก็ได้ใส่อีโมจิมงกุฎนะคะให้หลายๆมุมด้วยนับแล้วก็เป็นสิบแปดมงกุฎพอดีค่ะ
เห็นภาพการจำลองเหตุการณ์ของของทางทีมคุณปานเทพอาจารย์ปานเทพแล้ว
ได้ เห็นเห็นค่ะ
เหมือนไหมเหมือนกับที่เราให้การไว้ไหม
เป็นการละครเกรด บี ไหมคะ อยากฝากถึงบอสนิดนึงอะค่ะว่า
บอสไหน
บอสมีบอสเดียวไหมคะในตอนเนี้ยอยากฝากบอสว่า
เออ
เอ่อบอสมีจิตอาสาขนาดเนี้ยเอาเวลาที่ MissGrand มา เสียสละทำอะไรให้คนอื่นเนี่ยเอาไปปลูกฝัง social awareness ในองค์กรก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ call center
ก็ขอบคุณในความห่วงใยครับแต่ผมได้ดูแลแล้ว ยึดเงินผู้ต้องหาได้แล้วเจ็ดสิบกว่าล้านจับบัญชีมาแล้วจับคนที่ชาลอตโอนไปแล้วไปประชุมกับรัฐสภาแล้วก็เลยตอนนี้ว่างอยากจะให้ ดี เอส ไอ รับคดี รับคดีของคุณแตงโมเพิ่ม ความบันเทิงมันมันเพิ่งเริ่มต้นผมว่าน้องเขาก็พูดไม่ผิดหรอกบางคนอาจจะคิดว่าการสูญเสียชีวิตหรือเหตุการณ์ที่สังคมมองอยู่เป็นความสนุกมันก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องจิตของแต่ละคนที่คิด เขาบอกว่าให้ดูการจำลองตกเรือวันนี้เป็นความบันเทิงอย่าไปดูให้มันมีสาระเห็นเห็นน้องเขาพูดผมก็ว่าเออมันก็เป็นบันเทิงนะเหมือนละครหลังข่าวแล้วดูละครหลังข่าวฆาตกรรมซ่อนเงื่อนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวดูตอนจบของละครดูไปเรื่อยๆมันจะบันเทิงมากขึ้น เอาจริงๆก่อนที่จะทำอ่ะผมต้องรู้อะไรบ้างถูกไหมผมได้ดูแฟ้มภาพถ่ายทั้งแฟ้มของการเสียชีวิตของคุณแตงโมหนาขนาดเนี้ย โหน่ากลัวมากผมคิดว่าให้น้องได้พูดเยอะๆเพราะว่าผมเข้าใจนะครับว่าทำไมคนถึงอยากพูดแบบนี้ทำไมคนถึงชอบจิกคนทำไมคนถึงชอบเสียดสีคนก็ปล่อยน้องเข้าไป เราก็เป็นบริษัทที่ทำมาหากินเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราเสียภาษีเราก็มีสิทธิ์เรียกร้องความยุติธรรมให้กับทุกอย่างในสังคมได้อย่ามองว่าเราไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นสัตว์สังคมอยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันบ้างวันที่ยี่สิบนี้เดี๋ยวผม confirm ขอกำลังใจจากทุกคนก่อนนะฮะผมจะ confirm กับทาง ดี เอส ไอ ผมจะเดินทางไปพบ ดี เอส ไอ ไม่ได้ไปบีบคั้นนะแต่ไปแสดงเจตนารมณ์กึ่งกดดันให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษและการกระทำของผมครั้งนี้ไม่ได้เจาะจงไปที่เขาหรือใครเพราะผมเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้เป็นฆาตกรรมถ้าเป็นนะผมไม่ได้บอกว่าเป็นก็ไม่ได้มีคนแค่นี้ ไม่สามารถพูดได้แต่พวกเราจะหาวิธีให้คนอื่นมาพูดแทนในความจริงให้ได้
เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดเมื่อคืนนี้นะคะแซนก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดนะคะลงสตอรี่ ไอ จี โดยน่าจะเป็นการนำโพสต์ของใครสักคนค่ะที่ได้วิจารณ์เรื่องนี้มาลงนะคะพร้อมกับกล่าวถึงคนโพสต์ว่าขอบคุณนะคะโดยโพสต์ดังกล่าวท่านผู้ชมมีใจความว่าการจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือโดยใช้คนจริงในขณะเรือแล่นเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบมากเพราะว่าคนแสดงมีโอกาสได้รับบาดเจ็บสาหัสได้หากไม่ได้เบี่ยงตัวออกข้างแบบที่ตั้งใจทำในการแสดงแม้จะใส่ชูชีพที่ทำให้ตัวลอยขึ้นได้ก็ตามคิดด้วยสามัญสำนึกถ้าใครจะแต่งเรื่องว่าแตงโมตกเรือมันไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งให้พิสดารขนาดนั้นแค่คนไปนั่งเล่นกินลมดื่มไวน์ที่กราบเรือแล้วจังหวะกระแทกก็พลัดตกได้แล้วแต่คดีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครควรให้ความเห็นกันมั่วซั่วแล้วตั้งตนเป็นศาลเตี้ยหน่วยงานที่ทำหน้าที่มีอยู่และสู้กันได้ถึงสามศาลถ้ามีพยานหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์มากพอสื่อมวลชนก็ควรจะคิดให้เยอะๆก่อนที่จะให้พื้นที่กับพฤติกรรมสร้างกระแสด้วยวิธีการตลาดล่างแบบนี้นอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชมคะก็ยังมีคลิปที่คุณแซนได้ออกมาสวนกลับกระแสสังคมที่โจมตีเธออย่างไม่หยุดยั้งด้วยนะคะคาดว่าเธอค่ะน่าจะออกมาพูดเรื่องนี้อีกหลายรอบเลยทีเดียวเพราะว่าคลิปดังกล่าวระบุแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า อี พี ที่หนึ่งถูกวิจารณ์กลับรับกันไม่ได้ภายในคลิปดังกล่าวค่ะเธอได้พูดว่าทำไมหรอคะถ้าความคิดเห็นของแซนถึงเหตุการณ์จำลองที่คุณจัดขึ้นมันเหมือนกับละครเกรดบีที่ดูแล้วไม่ได้บันเทิงด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แซนก็ได้เสนอไปแล้วว่าอยากจะให้แนะนำอะไรไหมต้องการให้ไปช่วยบอกไหมว่าอะไรยังไงจุดไหนแต่คุณก็ปฏิเสธแต่พอวันนี้คุณทำไม่เหมือนแซนไม่มีสิทธิ์จะออกความคิดเห็นเลยหรอซึ่งมันเป็นเรื่องของแซนนะคะเราก็แค่วิจารณ์ถึงการกระทำของพวกคุณที่ ทำขึ้นมาโดยอ้างอิงจากเรื่องของเรานะคะ อย่าประดิษฐ์วาทกรรมสวยหรูเอาไว้หลอกคนแค่กลุ่มหนึ่งในโซเชียลที่เขาเชื่อคุณ เพราะว่ากลุ่มคนที่เขาแยกแยะเป็นเนี่ยเขาก็ทราบดีว่าอะไรเป็นอะไรหลักฐานเด็ดรอมาสามปีแล้วยังไม่เห็นเลย แล้วถ้ามีหลักฐานเด็ดจริงจะจำลองเหตุการณ์ให้เสียงบประมาณทำไม ทำไมถึงไม่เอาเงินไปช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ลองสรุปให้ฟังหน่อยว่าที่จำลองไปได้อะไรที่เป็นสาระสำคัญบ้าง
ทำไมเหรอคะ ถ้าความเห็นของแซนเกี่ยวกับการจำลองที่คุณจัดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับละครเกรด บี ที่ดูแล้วก็ไม่ได้บันเทิงด้วยซ้ำ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ทั้งที่ก่อนที่คุณจะจัดแซนก็ได้เสนอไปแล้วนะคะ ว่าอยากให้แซนแนะนำอะไรไหม ต้องการให้ไปช่วยบอกไหมว่าอะไรยังไงจุดไหน แต่คุณก็ปฏิเสธถูกต้องไหมคะ แล้วพอวันนี้คุณทำไม่เหมือนเนี่ย แซนไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ซึ่งมันเป็นเรื่องของแซนนะคะ คุณอย่าลืม และแซนก็แค่วิพากษ์วิจารณ์ ถึงการกระทำของพวกคุณที่ทำขึ้นมาโดยอ้างอิงจากเรื่องของเรานะคะ คุณต้องคิดถึงข้อเท็จจริงตรงนี้ด้วย อย่าประดิษฐ์วาทกรรมสวยหรูเอาไว้หลอก คนแค่กลุ่มหนึ่งในโซเชียล ที่เขาเชื่อคุณเลยค่ะ เพราะกลุ่มคนที่เขาแยกแยะได้เป็นเนี่ย เขาก็ทราบว่าอะไรคืออะไร หลักฐานเด็ดรอมาสามปีแล้วยังไม่เห็นสักอันนะคะ แล้วถ้าเกิดมีหลักฐานเด็ดจริงจะจำลองให้เสียเวลาเสียงบประมาณทำไม ทำไมไม่เอาเงินไปช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เคยคิดไหมคะ อย่างนั้นลองสรุปให้ฉันฟังง่ายๆนิดนึงก็ดีนะคะว่าวันเนี้ยที่จำลองไปเนี่ยเสียเวลาไปทั้งหมดเนี่ย คุณได้อะไรที่มันเป็นสาระสำคัญบ้าง
ท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าต่างคนต่างมุมมองค่ะแม้ว่าจะมีหลายคนที่ไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่แตงโมเสียชีวิตนะคะอาจจะไม่ได้มาจากอุบัติเหตุค่ะแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่ามีอีกหลายคนค่ะที่ไม่เห็นด้วยกับการทดลองที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่า ดี เอส ไอ จะรับทำคดีนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ทาง TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ